ตอนนี้ก็ตะกร้าเริ่มดูตังค์ไม่พอแล้วป่ะพี่ก็จะซื้อซ้ำสิ่งที่ชอบ
ผัดสิว เอ้ย ผัดผัดผิว
บัตรเซลล์
ก็โอเคอ่ะ ก็ดีแหละ แต่แบบไม่รอดเลยเพราะเขามีครบทุกอย่าง
เอาดีป่ะ คือช็อปเยอะมาก ฮัลโหลก็
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ก็กลับมาอยู่กับ MILLYNIKKI นะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ที่สยามอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาที่
ใช่ beautrium
beautrium นะคะ วันนี้เราสองคนจะมาซื้อเครื่องสำอางกันนะคะ
ใช่เพราะ MILLYNIKKI คือเป็นคนที่ชอบเครื่องสำอางมาก ถ้าใครใครติดตามจะรู้ว่า MILLYNIKKI อะเป็นคนที่มีเครื่องสำอางเยอะมาก
เครื่องสำอางเยอะมาก
และเป็นคนที่ชอบช็อปตลอด คือไม่ว่ามีแล้วก็ต้องมีอีกนะคะ
ใช
ก็วันนี้ก็จะพามาดูค่ะว่า
่
MILLYNIKKI จะช็อปอะไรบ้างสกินแคร์นะคะก็ต้องดูเพราะ
เอยเออ
MILLYNIKKI ค่อนข้าง picky นิดนึง ก็คือจะไปดูว่ามีสกินแคร์อะไรดีๆที่เขาแนะนำบ้างเพราะร้านเขาต้องมีคนแนะนำอยู่แล้ว
ใช่ แต่วันนี้จะไปดูว่ามีอะไรบ้าง ใช่ โอเคก็เข้าไปดูกัน
เราเรามี challenge ให้หนึ่ง challenge จะให้เลือกของให้กับ
อ๋อให้กันละกันใช่ไหม
เอาให้กันละกัน
มิลลี่ว่านิกกี้เลือกง่ายแต่มิลลี่เลือกให้มันอะยาก
นิกกี้อะเลือกให้เพราะนิกกี้เก่งอยู่แล้วไงคนแต่งหน้าเก่งอยู่แล้ว
กี่ชิ้นก็ได้แต่ว่าไม่เกินสามอย่างจะแบบจะแกงก็ได้
ได้ได้ไม่เกินสามอย่าง
หรือว่าจะแบบให้เพราะความรักก็ได้อะไรอย่างนี้
ไม่เกินสามอย่าง เอาเหรอโอเค
โอ้ยไม่แกล้งนะของแพง
เออ
จะดูดีว่าต่างคนเลือกอะถูกใจกันหรือเปล่าวะ
คือสวยนิกกี้สวยอยู่แล้วเลยเลือกให้ไม่ได้แต่คนเนี้ยอีก
อุ้ยอุ้ย
ก็สวย
เยอะเอาละ
ค่ะ
รอเลยแต่พูดจริงแล้ว
ก็ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ว่า MILLYNIKKI จะซื้ออะไรบ้าง
โอเคไป
ไป
ก็ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะคะแล้วคือแบบเรามองหลายอย่างไว้เราเล็งไว้หลายอย่างแล้วอยากได้อะไรเลยเนี้ย
ตื่นเต้นมาก
ก็คือวันนี้เรามี
ใช่
budget ประมาณเท่าไหร่นะ
ห้าพันค่ะ ก็จะดูว่าจะเกินงบไหมหรือว่าจะเท่างบที่เราวางไว้เพ่ราะถ้าใครเป็นสาย
ห้าพัน ใช
beauty เราจะรู้นะคะว่า makeup นี่แพงจริงก็ต้อง
แพงจริงเออ
รวบรวมมาซื้อทีเดียวนะคะ ในที่นี่เลยเพราะเขามีครบทุกอย่าง
อ๋อตื่นเต้นนะเห็นหลายแบรนด์แล้วที่เล็งไว้แล้ว
ตะกร้ามาแล้วค่ะเตรียมเตรียมช็อปแล้วไปตามมาเลย
เย่โอเคมีอุปกรณ์ไปดูว่าจะเอาอะไรบ้าง เอาอะไรดี มี Innisfree ด้วยนะ
MILLYNIKKI เขาชอบ makeup เกาหลีมาก
ชอบ makeup เกาหลีอันนี้ก็อยู่เกาหลีอะตอนเนี้ย
จริง
ปกติจะแบบช็อปออนไลน์หรือว่ามันมาที่หน้าร้าน
คล้ายๆสองอย่างตอนถ้าไปตอนตอนได้ตอนที่ไปเกาหลีก็แบบช็อปคล้ายๆแบบนี้เลยแล้วก็มาช็อปที่ร้านเลยมานั่ง
สองอย่าง
test เอาของเขาแต่ว่าบางอย่างถ้าชอบอะไรก็คือจะจะ
อยากรู้ว่าเดี๋ยวนี้แบบ
test แล้วหรือว่าบางทีก็จะซื้อซ้ำสิ่งที่ชอบอยู่แล้วอะไรเนี้ยเนี่ยมี Laneige นี่ไง
อ๋อเออเออมิลลี่เป็นคนชอบ lip sleeping mask เขามากเลย มิลลี่ใช้อยู่ที่บ้านแต่ว่าเป็นรสวานิลา เอ้ยกลิ่นหรือว่าอะไรวะเออกลิ่นวานิลา แล้วเหมือนแบบจะติดแค่กลิ่นวานิลาต้องไปฝากเพื่อนซื้อที่อเมริกา เอออายแชโดว์อันเล็กแบบน่ารักเนอะแบบพกพา
เออ พกพา
เป็นคนชอบพกพาแบบชอบซื้ออะไรเล็กๆอะเพราะว่าเป็นคนมี makeup bag เยอะแล้วเดินทางบ่อยก็คือแบบ ถ้าใส่เข้าไปปั๊บนี่คือแบบทุกอย่างครบแล้วแบบไม่หนักเกินแต่ไม่ค่อยออกอะสีอะ
เออ ดูดีเป็นเพชรเพชรเป็นเนี่ยน่ารักนะเว้ย
ออกน้อยอะต้องมิลลี่เป็นคนต้องการแบบ pigment เยอะๆเออจึ้งๆเลยเป็นคนแบบต้องแต่งหน้าใสฝอนิดนึง
แบบจึ้งๆเยอะ
ต้องมีตา at least คือจะไม่สามารถแบบ
อันนี้สวยนะเว้ย
ที่คนแต่งหน้าใสเกาๆแล้วแบบไม่มีนะ คืออันนี้แบบไม่รอดโชคดีเกิดมาในยุคที่เขามีอายไลเนอร์แล้ว
อัน
มันมีแบรนด์อื่นที่ใช้แต่เราอยากได้ makeup ใหม่ๆ ตอนนี้ ก็เลยเดี๋ยวรอรอดู
เมื่อกี้แอบเล็งลิปหนึ่งแล้วจะไปเอาเขาบอกว่าสีเนี้ยดัง
ใช่เมื่อกี้เห็นนิกกี้เล็งก็เลยจะก๊อปมันเอาด้วย
เอา
<laughs> ได้แล้ว
อันนี้เขาบอกว่าสีนี้ดังสวยมากชื่อเบอร์ยี่หกเป็น Ink Velvet เนี่ยน่ารักอ่ะ มันดูแบบ
ก็สวยมากเลยอ่ะ เอาด้วยเอาด้วย
เอาวันหนึ่งสองร้อยเก้าเก้า
สองร้อยเก้าเก้า
ถือว่าคุ้มอยู่นะถูก
เรายังมีงบอยู่ อันนี้คือดังมากเมื่อก่อนมันไม่มีที่เมืองไทยแล้วแบบจำได้ว่ามีใครไม่รู้แนะนำนะจำไม่ได้จริงๆว่าใครมันแบบมันดีเป็นแบบแบรนด์ฝรั่งเศสอะไรเงี้ยเป็น pharmacy
เฮ้ยแกแกดูแกดู ingredient ดีมันดีป่ะ
น่าจะเป็นครีมมั้ง
อ่านก่อนภาภาษาฝรั่งเศสหมดเลย
อ้าวก็โอเคอ่ะ ก็ดีแหละแต่แบบ
เอาดีป่ะ
ไม่เพอมิลลี่ชอบดูว่ามันจะมีแบบมัน ingredient เยอะมากบางทีมิลลี่ไม่รู้อันไหนดีไม่ดีบ้างแต่จะรู้ว่าที่แบบสมมติยาสระผมพาราเบนไม่ดีอะไรแบบเบนซีนแบบก่อมะเร็งอะไรเงี้ยก็คือพยายามจะไม่ใช้กลัวเป็นคนขี้น้อยมาก
ต้องต้องอีขวดใหม่เนี่ยมันแบบเลอะๆอะ อ๋อทำนี้เลยเหรอ
เออเอาไปขวดหนึ่งแกใช้เนี่ยเดี๋ยวเขาใช้ตามเดี๋ยวเดี๋ยวจะใช้ของแก
เออ เอาขวดหนึ่ง
ประหยัดงบ
เอามีครีมอยู่แล้วไหมเนี่ย
ๆแล้วมีอะไรไหมที่แบบซื้อไปแล้วหมด
เอาเหรอ
อะไรที่แบบซื้อไปแล้วหมดตลอดเลยต้องซื้อใหม่ตลอดเลย
ซื้อไปเหรอ ครีมนะ ครีม skincare อะไรเนี้ย
เออแล้วก็มีอะไรอีกรองพื้นเพราะรองพื้นใช้ทุกวันคอนซีลเลอร์คอนซีลเลอร์อันดับหนึ่ง
หมด รองพื้นใช่มาสคาร่า คอนซีลเลอร์
คอนซีลเลอร์
ไปดูนี่ดีกว่าแบรนด์แบรนด์ญี่ปุ่นของนิกกี้นิกกี้ชอบใช้มากมาสคาร่าทุกคนก็เห็นบ่อยอยู่แล้วในแบบชอบอัดใน vlog อะไรเนี้ยแล้วช่วยดู
ตามตามนิกกี้ไปละกันนิกกี้เป็นกูรูของ
นี่ ชอบมาก
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมเคยนิกกี้เคยฝากซื้อที่ญี่ปุ่นอยู่ บางทีไม่ได้ไปด้วยกันไง แล้วก็แบบเหมือนไปก็ฝากแบบฝาก
ซื้อเลย
ฝากเยอะเลยแล้วบางทีมิลลี่แบบใจดีไม่เอาตังค์มันก็ไม่ให้เลยนะ
Thick and Volume เอานี้แล้วกัน Thick and Volume มันมีหลายแบบประมาณ
เนียนตีเนียน
500 บาทนะ
อยากได้ที่ทาคิ้วคิ้วมันดีป่าวะ เอ้ยนี่สีสวยดีนะ
คิ้วเหรอ
เออเนาะ
หรือเป็น liner วะ ดูไม่ใช่คิ้วอะ
ไอดอลไหมไอดอลด้านการแต่งหน้าอะไร
อ๋อมัน เออเออเป็น liner อ่ะ
ไอดอลเหรอก็ เมื่อก่อนก็จะชอบดูแบบพวกเจฟฟรีสตาร์พวกไคลี่เจนเนอร์พวกดูตลอดเลย
เออนิกกี้ดูแบบ คนแต่งหน้าจริง ๆ อ่ะ
เอ้ยตอนคนแรก ๆ ที่เคยดูตอนแบบสมัยเราแบบอยู่เด็กๆวัยรุ่นอ่ะจะดูมิเชลฟานเขาเป็นแบบแบบบุกเบิกตอนนี้เราชอบใครก็ชอบดูเรื่อยเปื่อยพวก
ไม่ดีป่าวะ
Vogue makeup ในห้องน้ำหรือว่าดูแบบพวกแบบเฮลี่บีเบอร์พวกเนี้ยก็ดูว่าเขาใช้อะไรบ้างเลยนะ
จะบอกว่ามิลลี่อ่ะจะเป็นคนดูอันนี้ไม่ค่อยเป็นนะคะแบบเหมือนแบบ ingredient แต่ว่าจะพยายามจำจำไอของดีไม่ดีแต่จะบอกว่าการที่คนจะรู้ว่าของมันออร์แกนิกจริงบางบางอย่างเขาจะบอกออร์แกนิกหรือไม่ออร์แกนิกการที่จะดูจริงอ่ะจะเดี๋ยวบอกทิปเพราะว่าชอบดูไง
เออ เออ
การที่จะดูคือต้องรู้ว่า ingredient มันน้อยที่สุด บางทีอะนมต่างๆ ที่เรากินที่เขาบอกออร์แกนิกอย่างเงี้ยมันไม่ได้ออร์แกนิกจริง มันทำด้วยน้ำหรือหลายๆอย่าง มันต้องไปดู บอกไว้ก่อน
โอเค
ได้หนึ่ง trick
ได้ละหนึ่ง trick
งง อันนี้นิกกี้ชอบมาก
ไม่ว่า
เคยโชว์ให้ดูแล้วเป็น remover mascara คือเรามันจะแบบทำให้อันเนี้ยมันแบบหลุดเลย
เออเออ remover นิกกี้ก็ซื้อให้แล้ว หลุดเลยหลุดง่ายมาก ถ้าคนที่อยากรู้สึกว่าทามาสคาร่าลบยากตอนกลางคืนคือ ทานี้ก่อนแล้วค่อยล้างหน้า
คือความจริง เออความจริงมีตุนไว้ที่บ้านเยอะมากแล้วอะแต่ไปซื้อซื้อเพิ่มเก็บไว้เพิ่ม เนี่ยเคส
เออดูเออดูที่ทาคิ้วก่อนเดี๋ยวฝุ่นไอเคยใช้บ่อย
อยากได้แบบฝุ่น เราดีป่ะ
ดีนะตอนเด็กแบบ
ลองแบบฝุ่นแล้วกันแล้วก็เอาสีไหนดีเนาะ
แล้วแบบว่าปกติมีการแบบแบ่งเครื่องสำอางหรือ skincare กันใช้ไหม
ไม่แบ่งนะ แต่ตอนเด็กแบ่งกันตลอดเลยตอนเด็กคือตอนเราเรายังแบบเพิ่งแบบจะเริ่มแต่งหน้าตอนเด็กเราก็จะแบบแบ่งกระเป๋าเดียวกันเลย
เออ
ตอนโตขึ้นด้วยความที่เราได้เครื่องสำอางเยอะขึ้นคนส่งให้เยอะขึ้น แล้วก็ส่วนตัวไม่เหมือนกันอะไรเนี่ยมันก็เลยแบบเปลี่ยนคนละ
เออชอบไม่เหมือนกันนี่จะชอบเกาๆไงมินี่แบบสายฝอนะ
เกากัน
นี่ก็ลองส่องว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างคือเราเป็นคนแบบมิลลี่เนี่ยมันดูแบบเลือกง่ายเนาะมิลลี่เป็นคนแบบต้องค่อยๆเลือกอะ
ต้องเป็น grayish brown ป่ะ
เป็นคนแบบพยายามให้นิกกี้ดูแล้วก็เอาตามมันเดียวเฮ้ยเขามีไอ concealer corrector ด้วยคือใครที่แบบเป็นแบบพวกสิวอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเอาอันเนี้ยสีเขียวจะกลบแดงนะคะบนหน้า
เออเนี่ยเป็นสิวอยู่เลยอะตอนเนี้ยใครเห็นบ้าง
เออ
ไม่รู้ว่ามันคือสิวป่ะคือตื่นมาแล้วเป็นเป็นตรงหน้า คิดว่าเป็นแบบยุงกัดเลยสักอย่างงง
แล้วเรามีเทคนิคการรักษาสิวของตัวเองไหมอะ
อันนี้คอนซีลเลอร์
จะซื้อพวก pimple patches ที่เป็นเป็นแบบสติกเกอร์แปะสิวอะไรเนี้ย
ใช่ หรือมิลลี่จะซื้อแบบเป็น skincare หนึ่งก็ถ้าที่เราแปะไว้ชื่อ Paula's Choice มันเป็นแบบ
แต่ความจริงอันเนี้ยไม่รู้
BHA แล้วเหมือนมันจะแบบผัดสิว เอ้ย ผัดผัดผิว เออ ผัดสิว ผัดเซลล์ผิว เออ แล้วเหมือนแบบสำหรับมิลลี่ work นะคะ ก็ถ้าใครอยากลองอะไรใหม่ก็ลองใช้นั้นดู
มีนี่มันมี Rom&nd ด้วยนะ
อ๋อ นี่ Rom&nd แบรนด์โปรดเดินต้องซื้อแหละ เจอแล้ว ยี่ห้อโปรดใช่ปะ
ยี่ห้อโปรดเลย
สีโปรดของมิลลี่คือแคนยอนมันมีบอลแต่แต่
นี่ salty peach เป็นไงวะ
ยังมีอยู่เดี๋ยวพอไม่รู้สกินพอไม่รู้สกินพูดผิด
อันนี้ไม่มีให้ลองแล้วอ่ะ
ทำไงดีอยากได้ไอ Rom&nd แต่ไม่รู้สีมันดีไหมอะเปิดเปิดในโทรศัพท์เลย เปิดดูในโทรศัพท์ tester หมด
มี banana powder ตอนเด็กเคยอยากลองมากสี banana ที่ไว้ bake ใต้ตา
เขาบอกว่าดีอะเออแต่มันไม่รู้อะ
สีแบบเหมือนสีเหลืองอ่ะ เขามีป่ะ
แล้วอันนี้คือ Almond Rose เขามีแล้ว
มันไม่เหลือแล้วนี่
ก็ในงานเดียว
อ๋อเหรอ malt peach เหรอ
คืออันนี้อ่อนๆนะก็คงคล้ายๆแคนยอนไอ้ Pomelo Skin
เอาก็ได้ ตอนนี้ก็ตะกร้าเริ่มดูตังค์ไม่พอแล้วป่ะโอ้ยนี่มี cushion นี่ cushion Rom&nd นะ
อ๋อเออเออน่าลองว่าดูก่อนวางไว้ก่อนแต่อาจจะกลับมาวันนี้อยากไปดูอยากไปดู Laneige อีกรอบก่อน
เออ
สีนี้คล้ายๆไอ้ Bobbi Brown ที่แกเคยซื้ออะ
ไม่แต่ว่าอย่าลืมเลือกให้กันนะ
อ๋อเออ ต้องเลือกให้กัน
อ๋อ มันเลือกอันนี้ให้แกเลยลัน
อะไร
เอาเลยเลือกให้มัน
อันเนี้ยอะไรอ่ะ
เอาแบบต้องเลือกแบบถูกๆเลยนะเราจะได้สละเก็บเงินของเราเลย
เออ เลือกแบบถูก
ไม่หรือไม่ก็เลือกอันที่อยากได้อะแล้วไปขอ
เออเออได้
ก็เราช็อปเสร็จแล้วนะคะคือช็อปเยอะมากคือ
ช็อปเสร็จแล้ว เป็นการช็อปที่แบบสนุกแล้วก็มีความตึงเครียดนิดนึงเพราะว่าแบบของเยอะมาก
สนุกมาก ใช่ไม่รู้จะเลือกอะไร อย่างแรกก็จะโชว์ว่าเราเลือกอะไรให้กันและกันละกัน
เออ ไม่เกินมะ
ไม่เกินไม่เกินงบเหลืออยู่
เออคือเหลือนิดนึงพันหนึ่งว่า
เออพันหนึ่งเหลือพันหนึ่งก็นิกกี้ก็จะดูนะนิกกี้ซื้ออะไรให้มิลลี่บ้างนิกกี้ซื้ออันนี้ให้มันนะ
เอออ่ะดูก่อน
Laneige ลิปมัน
อ่าเนตดีแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าอยากได้
ชอบมากแล้วปากมันแห้งบ่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ซื้อให้ ซื้ออายไลเนอร์สีดำให้มัน อันนี้
อ่าอ่าเออดีดีดีเป็นคนชอบอยากชอบลองมาอายไลเนอร์ใหม่ๆ
อันนี้ซื้อให้มัน ใช่สีดำอีกอย่างหนึงไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าซื้อให้กันละกันก็คือตัวนี้
แบ่งการหารกันไปแล้ว คือตัดสินใจว่านี่จะเป็นชิ้นที่สามของกันและกันมันแพง
กันละกันอันนี้เป็นโลชั่นนะคะ
เออ
โลชั่นตัว
โลชั่น คือจริงมันดังเหมือนที่สมัยก่อนอะเออเขาบอกว่ามันอยู่ในแบบ pharmacy แบบ
ที่ปารีสอะเออเมื่อก่อนเออ
beauty ใน pharmacy ที่เขาดัง
เออ ผิวเราสองคนเป็นคนที่ผิวแห้งมากเลยซื้อให้กันละกัน
สิ่งที่ต้องมี ที่ซื้อให้นิกกี้นะ ก็มีอายแชโดว์สองสี มันมันเคยซื้อของอีกแบรนด์นึง
โอเค
แล้วบอกว่าแบบแบ็คพิงใช้ แต่ก็เลยเห็นว่าอันเนี้ยสีคล้ายๆ ก็เลยลองดูอะไรเงี้ยซื้อสองอันเอาใส่ไปเลยเดี๋ยวลืม
ขายเอาเลย เออเอ้ยหนักกระเป๋าเริ่มหนักขึ้น
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ซื้อให้ก็คือมีสีอันนี้ลาซาร่าโบพีชซื้อให้มันไปเลยเมื่อกี้
เออ
จะได้ครบนะ
โอเค thank you
แต่ว่าเปิดของที่เราซื้อมาบ้างบ้างของตัวเอง เปิดกรุบกริบก่อนละกันว่าที่ชอบก็คือเป็นอายแชโดว์แบบเล็กๆ
ลอง
ที่เราชอบของพกเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นแบบเป็นแบบวิงวิงอ่ะเป็นคนชอบทาวิงตาวิง
เออ ซื้อมาเหมือนกัน แล้วก็ซื้ออันนี้มาเป็นเป็นมาสคาร่าเห็นแบบพี่ทีมงานบอกว่าใช้ดีก็เลยเอาเลยเป็นแบบมาสคาร่าญี่ปุ่น
เอาเอามาด้วยเอามาด้วย แล้วก็ซื้อที่
เหมือนกันชื่อเหมือนกันเลย
เฉดเอาหยิบมาเหมือนกันเลย ที่เฉดหน้า
เฉดหน้า เราก็มีอะไรอีก
แล้วก็
ก็มีพวกเนี่ย
ซื้อซื้อแบบครีมเมื่อกี้เหมือนกันแต่อันเล็กประมาณเนี้ย
มีมาสคาร่าแบบนี้สองอันมีแบบ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ที่นิกกี้ใช้ประจำอยู่แล้วกับ remover เออ
ก็ดีใจมากที่ได้มาช็อปที่นี่ก็อยากจะขอขอบคุณ beautrium นะคะที่ให้แบบมิลลี่นิกกี้มาช็อปแล้วก็ได้แบบมาช็อปแบบด้วยกันนานๆทีจะได้มาด้วยกันก็คือสนุกมาก
ขอบคุณบิวเทรียมนะคะที่ให้พวกเรา ใช่นานๆที ชอบมากนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
วันหลังจะมาใหม่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ
ใช่แล้วคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ว่าอยากดูอะไรบ้าง ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะ
ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย